โอเทพรัตน์ผู้รังสรรค์ของที่ระลึกเอเปก 2022 เปิดทศวรรษใหม่ CSV การสร้างคุณค่าร่วมเร่งยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ผ่านการแสดงผลงานศิลป์ CRAFT NEXT โอเทพรัตน์ The CSV Creator นายเทพรัตน์สงเคราะห์ หรือโอเทพรัตน์ในฐานะนักคิดนักเขียน และได้ชื่อว่าเป็นนักอภิปรัชญา นักสร้างสรรค์ นักสื่อสาร นักวิทยาศาสตร์ และผู้เป็นเจ้าของแนวความคิดธุรกิจจิตสาธารณะ ที่ได้นำผลิตภัณฑ์ชุมชน มาพัฒนาสร้างมูลค่า และหลายผลิตภัณฑ์เหล่านั้นได้นำมาพัฒนาต่อยอด เป็นของที่ระลึกสำหรับผู้นำโลกในการประชุมเอเปก 2022 ที่ผ่านมา การจัดแสดง CRAFT NEXT โอเทพรัตน์ The CSV Creator ครั้งนี้ เป็น edition แรกของการจัดแสดงผลงานศิลป์สร้างสรรค์ ภายใต้แนวคิดธุรกิจจิตสาธารณะ หรือ CSV ที่ปรากฏให้เห็นทั้งรูปแบบกายภาพและจิตภาพ โดยแนวคิดของงานทั้งหมดจะมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมที่ทั่วโลกต่างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ การใช้แนวคิดเรื่องสิ่งแวดล้อมนำนั้น จะทำให้มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อยอด และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์นั้นๆ เกิดเป็นห่วงโซ่แห่งคุณค่า ก่อนจะตกผลึกรวมก้อนเป็นแก่นแกนที่มั่นคงและยั่งยืนต่อไป ภายในงานมีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ต้นแบบและเบื้องหลังชิ้นงานของที่ระลึกจากราชอาณาจักรไทยสำหรับผู้นำโลกในการประชุมเอเปก 2022 รวมถึงงานศิลป์สร้างสรรค์เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่จัดทำขึ้นจากแนวคิด Creating Share Value และระบบเศรษฐกิจใหม่ BCG Model จำนวน 20 ชิ้นงาน ที่ได้ชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นเอกด้วยทุนชุมชน และทุนวัฒนธรรมค่ะ
ครับในโอกาสนี้ผมเป็นตัวแทนของหน่วยงานภาครัฐนะครับ โดยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้เคยทำงานร่วมกับทางคุณโอเทพรัตน์นะครับท่านดร.สุรพีโรจนวงศ์ในส่วนของงาน สำคัญของประเทศที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนนะครับ ในช่วงของการผ่อนคลายจากสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ทำให้เรื่องของการดีไซน์ เรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับได้สร้างงานให้กับชุมชนที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์อย่างแท้จริง ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือในเรื่องของ การมีนักคิด การให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดจากประสบการณ์ของคุณโอเทพรัตน์นะครับ และจากทางสมาคม ส่งเสริมการค้าและส่งเสริมหัตถกรรมไทยของดร.สุรพีนะครับ วันนี้จึงเป็นงาน นิทรรศการ Craft Next นะครับของคุณโอ ซึ่งจะทำให้เห็นถึงความเป็นมาของ เรื่องของการ มีแนวคิดนะครับที่ทำร่วมกันว่าจะเป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์ เรื่องของการแบ่งปันและสุดท้ายก็คือในเรื่องของการสร้างมูลค่านะครับ ก็ ถือว่าหน่วยงานภาครัฐเราได้ความร่วมมือจากทางภาคเอกชนอย่างดียิ่งถึงประสบความสำเร็จได้นะครับ อันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ด้วย ที่เราเน้นเรื่องของทุนมนุษย์ เรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์มาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับ ก็ต้องแสดงความดีกับคุณโอนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านดรสุรพีในการจัดนิทรรศการครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
โดยนิทรรศการครั้งนี้ก็จะจัดไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะครับที่
สิ้นเดือนกุมภาพัน
สิ้นเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนชั้น
ธ์ จัดมาแล้วครับ
3 แห่งนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ คิดว่า จะเป็นเรื่องของการ เป็นการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ให้กับน้องๆ นักศึกษาเยาวชนและผู้ประกอบการนะครับ ก็ขอเชิญชวนมาชมนิทรรศการ CRAFT NEXT First Edition by โอเทพรัตน์ที่นี่ครับสยามพารากอนครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณโอต่อเลย
อ่ะ
รายละเอียด
คุณท่านอยากดูคุณท่านผู้ใหญ่คุณท่าน
อย่างความพิเศษของงาน
คุณท่าน
ดิฉันในนามของสมาคมการค้าส่งเสริมหัตถกรรมไทย แล้วก็สมาคมส่งเสริมและพัฒนาหัตถกรรมอาเซียนนะคะ ก็ยินดีให้การสนับสนุนเป็นอย่างยิ่ง เพราะแนวคิดที่การทำงานในเรื่องกระบวนการเสริมสร้างคุณค่าร่วมกันเนี่ยเป็นตรงกันเลย แล้วเราก็ทำกันมาตั้งนมนาน เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างได้ มีประสบการณ์นะคะแบ่งกันไปทำงานทั้งทางภาครัฐและก็เอกชน ในฐานะคุณโอเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยล่ะนะคะในหลายๆด้านด้วย มีทักษะพิเศษมากๆเลยหลายด้าน ซึ่งหายากมากนะคะที่จะมีอย่างนี้นะคะในคนเดียวกัน ดังนั้นเองเนี่ยก็ช่วยสนับสนุนมา 50 ปีแล้ว ก็เห็นในความยากความลำบากนะคะที่ในการที่จะทำเพราะว่าเราต้องร่วมมือกันหลายฝ่าย เพราะฉะนั้นดิฉันอยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกท่านเลยจะเป็นใครก็ได้ จะเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ ผู้ประกอบการก็ได้ เพราะว่าหัตถกรรมเนี่ยเหมือนยาดำเลย แทรกอยู่ในสูตรของยาสมุนไพรทุกสูตรนะคะหัตถกรรมก็คือยาดำนั่นเองนะคะเราสามารถเอื้อประโยชน์ให้กับคนทุกรุ่นทุกวัยนะคะ เรียกว่า 360 องศานะคะ ให้ทั้งเด็กผู้ใหญ่คนแก่คนพิการนะคนด้อยโอกาสเด็กเกเรผู้ต้องโทษได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะคะ ผู้ที่ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้อง หรือเกี่ยวข้องโดยตรงในเรื่องคราฟต์หรือเกี่ยวข้องในเรื่องวัตถุดิบนะเคยพูดอยู่เรื่อยแล้วไม่มี offer เลยโรงงานเนี้ยสิ่งเหลือใช้โรงงานก็ส่งมาได้ เศษเหล็กเศษอะไรใช้ได้หมด
ใช่ครับ
นะคะ ส่งมาอลูมิเนียมเรากำลังอยากได้เรากำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นหัตถกรรมได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเชิญเลย ถ้าใครสนใจนะคะ มาคุยกันเลย ติดต่อมาได้เลยที่คุณโอหรือท่านที่รัฐมนตรีก็ได้นะคะ ที่สมาคมก็ได้นะยินดี มาคุยกันเลยค่ะว่าอยากทำอะไร แล้วเดี๋ยวเราช่วยกันทำนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ สิ่งที่ผมว่าสำคัญกว่า ชิ้นงานที่จัดแสดงตรงนี้นะฮะคือกระบวนการที่มันเกิดขึ้น กระบวนการที่ทำให้ชิ้นงานเหล่านี้เกิดขึ้นนะซึ่งเรียกว่ากระบวน CSV ตัวนี้หรือว่าธุรกิจจิตสาธารณะเพราะว่า กระบวนนี้มันเป็นกระบวนที่ซื่อตรงต่อตัวเรานะฮะ เป็นกระบวนที่ทำให้คนอยากจะทำให้สังคมมากขึ้นเพราะทำแล้วไม่ได้เข้าตัวไม่ได้เดือดร้อนตัวเองยังพอมีรายได้กลับมาช่วยอันนี้มันจะเปลี่ยนมันจะเป็นการพลิกโฉม แห่งการทำให้สังคม ตลอดไปถ้าเราทำได้แล้วนึกดูนะครับผมบริษัทขนาดเล็กอาจจะไม่ใหญ่ในวงการของผมนะแต่เทียบกับบริษัทอื่นนี่เล็ก ทำได้ผมทำสร้างรายได้ชุมชนง่ายๆเลยสินค้าเอเปกเนี่ย ชุมชนได้รายได้โดยตรงแบบเป็นนับล้านบาทเราไม่ได้พัฒนาแล้วหยุดพัฒนาเสร็จแล้วต่อยอดเขาต่อยอดเสร็จตอนนี้มีของขายที่จีนทั้งนั้นเนี่ยนี่คือหนึ่งบริษัททำได้อะผมรวมผลิตภัณฑ์ทั้งหมดทำมา10,000รายการสมมติผมได้แค่100 ล้านชุมชนได้แล้วถ้าสัก1,000บริษัทในประเทศนะครับ รายได้เหล่านั้นเนี่ยสามารถนำส่วนต่างกำไรเนี่ยเพิ่มให้ชุมชนเขามากขึ้นแทนที่การทำงานหัตถกรรมจะเป็นงานสำรองในช่วงที่ การเกษตรหรือ อะไรฮะอุตสาหกรรมหลักหรือสิ่งทำหลักที่เขาต้องทำงานหลักต้องทำเนี่ยว่างเขาถึงมาทำงานหัตถกรรมอีกทีนึงมันอาจจะกลายเป็นอาชีพหลักก็ได้ เพราะเท่าที่ผมเดินทางมาทั่วโลกนะครับทุกคนมีภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมทางงานหัตถกรรมหมดแต่ผมเชื่อเลยครับว่าของไทย และของอาเซียน โดดเด่นที่สุดนะฮะถ้าทุกท่านเห็นด้วยนะครับโดดเด่นมากครับโดดเด่นจริงๆและที่สำคัญที่สุดคือเมื่อปรับเป็นรูปแบบที่ร่วมสมัยแล้วเนี่ย มันมีเสน่ห์มากมันมีเสน่ห์จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเชิญชวนครับทุกท่าน CSV เป็นคำที่เกิดขึ้นใหม่นะฮะอาจจะเรียกว่าการสร้างคุณค่าร่วมแต่สำหรับผมเรียกว่า ธุรกิจจิตสาธารณะนะครับถ้าทุกคนเริ่มกระบวนนี้ฝากสื่อฝากทุกท่านนะฮะช่วยกันส่งต่อให้ไปผมเชื่อว่าการทำให้สังคมโดยไม่เดือดร้อนตัวเองเนี่ยจะทำให้คนตัดสินใจทำเพื่อสังคมมากขึ้นหลายเท่าตัวและนึกดูนะครับสังคมโดยเฉพาะ ฐานราก ที่เราพร่ำพูดกัน ไม่ว่าจะภาครัฐภาคเอกชนพร่ำพูดกันเรื่องของเศรษฐกิจฐานราก อันนี้แหละครับจะเป็นรูปธรรมที่แท้จริงของการเริ่มสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากหรือเศรษฐกิจชุมชนครับขอบคุณครับ